ที่นั่งอยู่ข้างของหลวงพ่อเนี่ยคือพระอาจารย์ ที่เป็นอาจารย์สวดของหลวงพ่อ หลวงพ่อก่อนจะได้เป็นพระเนี่ยก็ท่านพระอาจารย์เนี่ยสวดรับรอง เป็นอาจารย์สวดองค์เดียว ในวันนั้นพระอุปัชฌาย์คือพระอาจารย์คำคัมภีรญาโน อันนี้ท่านได้มาร่วม เป็นประธานแต่หลวงพ่อเนี่ยเป็นประธานรองนะแต่คณะทาญาติโยมก็ยกให้บอกหลวงพ่อเป็นประธานใหญ่ แต่หลวงพ่อได้ยกให้ พระอาจารย์ของหลวงพ่อเนี่ยเป็นประธานใหญ่แต่หลวงพ่อเนี่ยเป็นประธาน รองแต่ว่า หลวงพ่อจะได้พูดเพราะว่า หลวง อาจารย์ของหลวงพ่อเนี่ยท่านอายุมากแล้ว80 กว่าแล้วท่านพูดไม่ค่อยเก่ง หลวงพ่อเนี่ยพอพูดได้ หลวงพ่อก็เลยพูดแทนท่านนะ วันนี้นับว่าเป็นวันมงคลมหามงคลอย่างยิ่งที่พวกเราได้ สร้างตึกหลังนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ทางวิทยากรหรือท่านนายก ที่กล่าว ก่อนหน้านี้ท่านบอกว่า คณะสงฆ์ได้ร่วมกัน ได้ปรึกษาปรารภกันในอาการป่วย พระป่วยในละแวกนี้ สมควรอย่างยิ่งที่จะ สร้างเป็นหอสงฆ์หรือว่าตึกสงฆ์ขึ้นมา เพื่อจะให้พระสงฆ์ได้ เวลาอาพาธจะค่อยได้ป่วยก็จะได้มาอาศัยหรือว่ามาพัก นอนในโรงพยาบาลเพราะว่าพระสงฆ์ ไปนอนในโรงพยาบาล กับ ฆราวาสหรือว่านอนในที่มุงที่บังอันเดียวกับ อรูปสัมบันหรือว่าผู้หญิง ในพระวินัยท่านก็ปรับโทษแก่พระ เพราะนั้นพวกเราได้ถือพระวินัยพวกเรา ให้ฟังดูที่เป็นพวกเราที่เป็นลูกหลานหลวงปู่ล่าเนี่ยท่านยืนถือไม้เท้าอยู่เนี่ยที่ห้องตึกเนี่ย ท่านประกาศแล้วบอกอีกว่าเมื่อเราป่วยอย่านำเราไปนอนโรงพยาบาลเด็ดขาด อันนี้คืออะไรก็คือ หลวงปู่ล่าเนี่ยท่านเคร่งในวินัยมาก ท่านถือมาก เวลาป่วยท่านบอกว่าไปนอนในโรงพยาบาลเนี่ย มีทั้งห้องผู้หญิงผู้ชายอยู่ในนั้น ในพระวินัยท่านบอกชัดแล้วว่า